สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปวิดีโอในการ present หรือนำเสนอปั๊มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น2นิ้ว2แรงม้านะครับ1ใบพัดนะครับชนิดส่งสูงหรือว่าจะเป็น2นิ้ว2ใบพัด ชนิดส่งสูงและก็ส่งไกลนะครับทีนี้ลูกค้าหลายท่านก็ให้ความสนใจนะครับก็เข้ามาดูที่เพจนะครับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามกันเยอะแยะมากมายนะครับทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลยนะครับทีนี้ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมที่ลูกค้าถามราคาแล้วไม่กล้าซื้อถามราคาแล้วบอกว่าแพงบ้างนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับลูกค้า ปั๊มแต่ละชนิดราคาที่ไม่เหมือนกันนะครับต่างจากในเว็บไซต์ก็พอสมควรนะครับราคานะครับคือมันอยู่ที่คุณภาพนะครับลูกค้า ปั๊มที่ทางร้านนำเสนอไปนะครับจะเป็นปั๊มใบพัดทองเหลืองถ้าเป็นใบพัดทองเหลือง โดนเม็ดกรวดเม็ดทรายสนิมไม่ขึ้นนะครับใบพัดจะไม่แตกนะครับอันดับแรกเลยนะครับอันดับที่2ขดลวดนะครับที่เป็นทองแดงแท้นะครับทนความร้อนได้สูงนะครับต่างจากขดลวดที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขดลวดที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทนความร้อนไม่ได้นะครับใช้งานต่อเนื่องไม่ได้นะครับผมย้ำก่อนนะครับทีนี้ทำให้ราคาตัวปั๊มค่อนข้างจะสูงแต่คุ้มต่อการใช้งานของลูกค้าในการซื้อรอบเดียวนะครับ ทีนี้ทางร้านเพจป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับย้ำว่า ปั๊มแต่ละตัวที่ทางร้านจำหน่ายไปนะครับคุณภาพ ผมกล้าการันตีได้ครับถ้าตัวไหนมีปัญหานะครับลูกค้าส่งคืนมาที่ร้านนะครับผมยินดีคืนเงินนะครับ เพราะทางเราตรวจสอบทุกลูกทุก อณูขุมขนของตัวปั๊มนะครับ ทีนี้ทางร้านจะส่งเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับค่าจะส่งขึ้นอยู่กับน้ำหนักของปั๊มนะครับถ้าเป็น2ใบพัดนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ประมาณ37กิโลกรัมนะครับแล้วก็ยิ่ง ขดลวดทองแดงครับตัวปั๊มก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าขนส่งเพิ่มนะครับลูกค้าที่โทรมา confirm สอบถามนะครับหลายๆท่านนะครับก็ถ้าอยากจะได้ปั๊มที่มีคุณภาพนะครับส่งสูงได้จริงแรงม้าถึงนะครับขดลวดทองแดงจริงนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์091ครับ643 9355นะครับ0916439355นะครับทางร้านกล้ารับประกันและก็กล้าการันตีให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะพามา ชมนะครับตัวปั๊ม1นิ้ว 1นิ้วนะครับ1นิ้ว2ใบพัดนะครับขนาดท่อดูด นิ้ว2นะครับออก1นิ้วนะครับตามภาพนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ091ครับ643 935นะครับย้ำนะครับปั๊มทางร้านของเราไม่มีขายหลอกลูกค้าหรือต้มลูกค้านะครับ เป็นปั๊มที่คุณภาพทุกตัวนะครับผมคัด เกรดเรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสมกับราคานะครับราคาข้อถ้าเป็น1นิ้ว2ใบพัดเน้นส่งสูงก็จะอยู่ที่ 5,500 บาทก็จะส่ง อีกต่างหากนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกนะครับขอบพระคุณมากครับผม